กลับเข้าสู่รายการแชมป์ จัดไปกับวิวจัดให้ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เราก็ต้องไปทานร้านอาหารที่แบบ พื้นบ้านแบบแท้ๆ เพื่อจะเข้าถึงว่านี่เรามาถึงแล้วประเทศนี้ต้องรสชาติอาหารแบบนี้ แต่วันนี้คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะวันนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วค่ะ เป็นร้านสไตล์แบบบ้านๆเลยแบบอเมริกาแล้วรสชาตินะคุณผู้ชม เหมือนมากๆ ไม่ต้องบินไปถึงที่นั่นแล้วค่ะ วันนี้วิวจะจัดไปตามมาเลยค่ะนี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะหน้าร้านค่ะ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ มีผู้คนอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปเรียน อยากจะไปใช้ชีวิตที่นั่น ขึ้นชื่อว่ามีร้านอาหารหลากหลายรสชาติ และจะมีไหมร้านอาหารในเมืองไทยที่มีรสชาติสไตล์แบบชาวอเมริกัน แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ วันนี้วิวจัดไปร้านอเมริกันแท้ๆ รสชาติใช่เลยค่ะ ร้านนี้เลย จากห้างเกตเวย์เอกมัย ฝั่งซอยสุขุมวิทเลขคู่ มุ่งหน้าไปถนนพระรามที่1 ขับตรงไปประมาณ 900 เมตร ชิดซ้ายและเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท 38 ขับตรงมาในซอยประมาณ 350 เมตร สังเกตทางด้านซ้ายมือเจอร้านเลยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมวิวก็อยู่ในร้านแล้วค่ะแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณประวีนั่นเอง
ครับ
จะบอกว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟเองด้วย
ใช่ครับ
ทำเองด้วย
ครับ
โอ้โหเก่งมากถามนิดนึงค่ะบางคนแบบ จะเข้ามาในร้านเนี่ยเอ๊ะงงว่า อ่านว่าอะไรคะออกเสียงมาให้ถูกต้อง
ชนิตเซลครับชนิตเซล
ชนิเซลแปลว่าอะไรคะ
มันเป็นอาหารประจำชาติของประเทศออสเตรียนะครับ
ที่เห็นผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยพูดไทยไม่ชัดนะคะเพราะว่าไปเรียนที่อเมริกามา10 ปี
ครับ
ตอนนั้นไปเรียนหนังสือหรือเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ที่ใช้ชีวิตที่นั่น
ก็ เรียนมปลายครับเป็นเหมือนนักเรียนแลกเปลี่ยนทั่วไป
ค่ะแล้วในช่วงที่เรียนคุณผู้ชมการทำงานเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าคุณประวีนเนี่ยเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานที่สนามกอล์ฟนะคะก็คือดูแล member แล้วก็ดูแลสนามกอล์ฟแต่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพอดีคนในครัวค่ะในร้านอาหารที่สนามกอล์ฟเนี่ย
ครับ
คนขาด
คนขาดครับ
แล้วเขาเรียกคุณประวีนเข้าไปในครัว
ครับ
บอกให้ไปช่วย
ครับ
คือเป็นวันเดียว
วันเดียวครับตอนแรกวันเดียว
ตอนแรกวันเดียวแล้วเรารู้สึกยังไงว่าเฮ้ยชอบทำอาหารแล้วอะตอนเพราะว่าตอนนั้นเรียนหนังสือด้วยแล้วเป็นเก็บกอล์ฟแล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเป็นนักกีฬากอล์ฟอีก ก็คือเลยชื่นชอบเกี่ยวกับกอล์ฟอยู่แล้วแต่พอไปเข้าครัวชอบทำอาหารมากกว่า
ครับ ครับ
เวลาหั่นผักอะไรเงี้ยก็คือสนุกเหรอ
enjoy ดีครับไม่ต้องเจอคนเยอะ
อ้าวอ๋อเวลาทำงานในสนามกอล์ฟนี่คือจะต้องแบบต้อนรับแล้วก็เจอคนเยอะ
ครับ
คืออยู่ในครัวก็ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว
ครับ
ก็เลยชื่นชอบ
ครับ
นอกจากเป็นเชฟแล้วนะคุณผู้ชมทำอาหารที่ร้านเองยังมีธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกด้วย
อ่าครับ
นี่คุณผู้ชมดูดูดูนอกจากเป็นเชฟนะคะยังมีนี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยใส่ถุง
กราโนล่าครับ
กราโนล่าที่เขากำลังฮิตทานกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ที่แบบทานกับพวกนมโยเกิร์ต
ครับ
แล้วคนต่างชาติ
นมโยเกิร์ต
ก็กินแบบนี้
ใช่หรือเอามาต้มทำเป็น
อ๋อ
oatmeal อะไรอย่างงี้ก็ได้ตอนเช้าๆเงี้ยครับเป็นเหมือนโจ๊กฝรั่งอะไรเงี้ยครับ
โอเค ร้านเราเนี่ยเด็ดยังไงเจ้าของร้านเนี่ยทำอาหารเองคิดเมนูเองซอสคุณผู้ชมเป็นสไตล์แบบอเมริกันแท้ๆก็คิดเองด้วย คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้นะคะเป็นอาหารที่ทานง่ายเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเน้นพวกแบบเบอร์เกอร์เนี่ยคุณผู้ชมแซนด์วิชต่างๆแล้วก็สามารถมาทานได้ทุกมื้อเพราะบางคนตื่นมาสายก็เป็นแบบ brunch ไปอย่างนี้
ใช่ อาหารเช้าเสิร์ฟทั้งวันครับ
อาหารเช้าเสิร์ฟทั้งวันตั้งแต่เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคุณปวิน9 โมงเช้า
9 โมงเช้าครับถึง4ทุ่มครับ
ถ้าเกิดเรามาถึงร้านแล้วเนี่ยเมนูเด็ดที่ต้องจัดไปมีอะไรบ้างคะเริ่มจากจานแรกอันนี้เลย
ครับ mac and cheese sandwich ครับ
Mac and Cheese Sandwich อันนี้นะคะแนะนำเลยคือเขาใช้ มักกะโรนีมาทอดกรอบ
ครับ
มาใช้แทนขนมปัง
ใช่ครับมักกะโรนีชีส
แล้ว อ๋อ
ทำเป็นก้อนๆแล้วก็ทอดครับ
จานต่อมาค่ะเป็นอันนี้ คุณผู้ชมอันนี้ปกติไก่ทอดของบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นซอสแบบหวานๆแต่ซอสอันนี้คุณประวินทำเองสูตรสไตล์อเมริกันแบบแท้ๆนั่นคือจะมีรสชาติออกแนว
ครับ เปรี้ยวๆเผ็ดๆครับ
โอเคจานต่อมาค่ะอันนี้เรียกว่า
breakfast สลัดครับก็เป็นสลัดแบบครบเครื่องตอนเช้ามีแฮมมีเบคอนมีไข่ดาวมะเขือเทศผัก
อ๋อมีครบ ขนมปัง
อ่าใช่
ครบเลยคือถ้าเกิดหิวๆมากตอนเช้า
ครบเลยครับ ครับจานเดียวจบ
จานเดียวจบอยู่เลยเผลอๆอยู่ได้ทั้งวันค่ะ <laughs> ดูผักสิคะเยอะมากค่ะโอเคเมนูต่อมาค่ะที่แนะนำนี่
ครับ
อันนี้คือ
เป็น PBBBJ ครับ
PBBBJ แตกต่างไงฮะบ้างคะคุณประวีนนี่ชิ้นนี้
มีกล้วยมีเบคอนครับ
กล้วยเบคอน
ครับ
แยมองุ่น
ครับยำ
เนยถั่ว
ใช่
มันเข้ากันมากคุณผู้ชมคือฟังดูแล้วแบบแปลกหูยกินกันได้เหรอ
เหมือนสาคูไส้หมู
อ๋อเปรียบเทียบกับขนมไทยบ้านเราอาหารไทยบ้านเราก็คืออันนั้นก็คล้ายๆกันแล้วก็ทานคู่กับนี่ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่า
หวานหวานเค็มเค็มๆใช่ใช่ ขึ้นช่ายฝรั่งครับ
ขึ้นช่ายฝรั่งทานคู่อันนี้ก็จะเข้ากันมากค่ะ
ครับ celery ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นเมนูอาหารจานหลักที่แบบแนะนำคุณผู้ชมถ้าเป็นเมนูขนมหวานที่นี่บอกเลยว่าเด็ดมากอร่อยจริงๆคือตัวนี้ค่ะนี่คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณประวีนนี่
ไอศครีมแซนด์วิชคุกกี้ครับ
แล้วมีความพิเศษยังไงนะคะ เพราะคุกกี้ปกตินี่คือจะเป็นแบบแข็งๆ
อ่าใช่
แต่ของคุณปวีณนี่คือจะอบแบบไม่สุก
อันนี้เป็น ใช่ครับเป็นคุกกี้แบบ medium rare ครับข้างในจะเป็น cookie dough อยู่ข้างนอกก็จะเป็นสุกคล้ายๆแบบเวลาทำสเต็กอย่างเงี้ยครับสเต็กก็แบบ
อ๋อนึกออกแล้ว
medium rare อันนี้เป็นคุกกี้แบบอย่างนี้
อ่ะคือข้างนอกจะกรอบ แต่พอเนื้อชิ้นข้างในเนี่ยชั้นข้างในเนี่ยจะนุ่ม
ครับ
แล้วผสมกับไอศครีมคือจะมีความตัดกันคือคุกกี้จะหวาน แล้วก็รสมิ้นท์นี่คือจะแบบ
อ่าใช่
ออกเย็นๆนิดนึงแล้วหวานน้อย
ครับ
เห็นบอกว่าทางร้านมีของให้กับคุณผู้ชมด้วย มีอะไรคะวันนี้
แน่นอนครับ มี gift voucher ครับ
เย้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่คุณผู้ชม gift voucher นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาทานฟรีๆ ติดตามชม ทางอินสตาแกรมของวิวและของพี่แชมป์ดีๆนะคะ นี่ค่ะตามด้านล่างค่ะ แล้วมาร่วมสนุกตอบคำถามให้ถูกรับไปเลยค่ะ นี่ค่ะทานฟรีๆ ถ้าเกิดใครอยากมาทานฟรีเนี่ยคุณผู้ชม อร่อยจริงๆ รสชาติแบบสไตล์อเมริกันแท้ๆเลย สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างว่าทีเด็ดของร้านเราคืออะไร
ก
เชิญเลย็ค่ะ
ถ้าอยากลองชิมรสชาติสไตล์อเมริกันนะครับมาแล้วครับก็เชิญได้ครับที่ร้านครับ
ค่ะ ที่ร้านนี้คุณประวินก็อยู่กับตลอดเนาะเพราะว่าเป็นเชฟเองด้วย
ครับ ครับ
แล้วบรรยากาศคุณผู้ชมเหมือนอยู่ในบ้านที่อเมริกาเลย
เน้นความเป็นกันเองครับ
เน้นความเพราะคุณประวินจะอยู่ร้านกับตลอดด้วย แล้วก็เป็นเชฟเองด้วยค่ะ สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วเดี๋ยววิวคุณประวิน ขอทานก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย